เก๋งเล็กผ่อนเบาราคาเบาให้ดอกเบี้ยถูกค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่นะคะ และ Toyota Yaris ATIV นะคะ คันนี้นะ ถ้าเปรียบเทียบกับป้ายแดงนะ ป้ายแดงนะให้ดอกเบี้ยอยู่ที่สองกว่า แต่วันนี้เนเน่ให้ไปเลยค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ตลอดอายุสัญญาสำหรับลูกค้านะคะ ที่จองกับเนเน่วันนี้จ้ะ Yaris ATIV สีขาวสวยๆนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นหน้าใหม่โฉมใหม่คันนี้รถปี สองพันยี่สิบ แล้วนะจ๊ะ ตาไฟสวยๆนะคะ ด้านหน้านะตัดด้วยสีดำทำให้สีนะคะ ดูโดดเด่นเด้งดึงขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะว่าคันนี้นะคะ เป็นเกียร์อะไรน่าจับหน้าจองไหม เปิดประตูมานะคะ ก็จะเจอกับเอกสารรถนะจ๊ะ เพราะว่าคันนี้เนเน่เพิ่งซื้อเข้านะคะทำการซื้อเข้ามาอันนี้เป็นใบ คิว ซี ของทางร้านเรานะคะ ว่าเวลาซื้อเข้ามานะคะ หลังจากเนเน่ถ่ายคลิปเสร็จแล้ว พี่พี่ คิว ซี นะก็ต้องเอาไปเช็คตามรายการตรงนี้ และอันนี้ก็จะเป็นสำเนารถนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นเกียร์ออโต้นะขับง่ายขับสบายนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยทั้ง power และ multi function ค่ะ คันนี้เลขไมล์น้อยมาก ขอกระซิบว่าเลขไมล์น้อยมาก เพราะว่าคันนี้นะคะ เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้น นี่ให้ดูใกล้ๆเลย เห็นบอ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรจ้า คันนี้นะคะ ภายในเบาะผ้าสวยสวยสวยกริบ อย่างที่บอกค่ะ ดอกเบี้ยนะจ๊ะ ต่อให้ป้ายแดงจัดถูกขนาดไหนก็ยังสองกว่า แต่สำหรับลูกค้าเนเน่วันนี้มือสองไม่ได้ดอกเบี้ยแพงอย่างที่คิดค่ะ เพราะว่าเนเน่ให้ลูกค้านะคะ จ่ายดอกเบี้ยแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ตลอดอายุสัญญานะ และให้เฉพาะลูกค้านะคะ ที่โทรเข้ามาก่อนสิ้นเดือนนี้ หรือว่าทักเข้ามาจับมาจองคันนี้ก่อนสิ้นเดือนนี้นะคะ ให้เฉพาะคนแรกนะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะคะ ย้ำว่าคนแรกนะคะ ที่จะได้โปรโมชั่นนี้ ใครทันคนนั้นได้รีบทักรีบโทรมาให้ไวค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ขึ้นให้ที่ด้านล่างหรือว่าใครดูผ่านเพจนะคะ สามารถทักมาในช่องทางแอดมินได้เลย เดี๋ยววันนี้นะคะเนเน่พาเดินดูรอบคันไม่มียั้งแน่นอนลูกค้าไปจ้ะ อ้าวเขาเป็นแบบใหม่รถปี ยี่สิบ หาที่เปิดไม่เจอแป๊บหนึ่ง เออ นี่ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูด้วยนะคะว่าคันนี้นะ ด้านหลังใส่ของได้เยอะหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน ด้านหน้าสวยๆเมื่อกี้พาดูแล้ว สภาพนะสวยๆนางฟ้ากริเวอร์นะคะ คันนี้นะใส่เป็นแม็กเหมือนขาแมงมุมไหม มันเหมือนแมงมุมอยู่นะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าแม็กอะไรลืมชื่อเขานะคะ แต่เวลาเจอก็จะชอบเรียกว่าแม็กแมงมุม เพราะว่ามันเหมือนขาแมงมุม ใครรู้ว่าแม็กอันนี้เรียกว่าลายอะไรคอมเมนต์ไว้ให้เนเน่ได้เลยที่ด้านล่างนะคะ และคันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่นะ ไม่ได้ให้ไปสภาพแบบนี้นะ ยางเก่าๆแบบนี้ หน้ายางไม่เหลือแบบนี้เนเน่ไม่ให้ไปแบบนี้นะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่ล้อสี่เส้นเอายางปียี่สิบสองไปเลยจ้ะ คันนี้มีคิ้วมาให้แล้วนะคะที่จับที่เปิดสีเดียวกับตัวรถนะแล้วก็ภายในนะคะสวยๆเหมือนเมื่อกี้ที่เราดูกันเลยนะจ๊ะ นี่ สวยๆสวยๆไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้พลิกคว่ำไม่มีแน่นอนรับประกันการันตีการันเตอร์ให้เลยนะจ๊ะ ด้านข้างตรงนี้นะคะก็สวยๆเมื่อกี้เน่ๆแอบเปิดด้านหลังไว้เพราะว่าจะพามาดูนะคะว่าสามารถใส่ของได้เยอะไหมอันนี้จากเจ้าของเดิมนะคะยังไม่ได้เก็บทิ้งเลยนะคะอย่างที่บอกว่ารถเพิ่งซื้อเข้าเมื่อกี้นะคะสดๆร้อนๆพลาสติกยังไม่ได้แกะนะคะเจ้าของเดิมก็คือกลัวแหละพลาสติกอันนี้คือเดิมจากโรงงานนะคะก็ยังไม่มีการแกะนะ เฮ้ยอันนี้ยังเปิดได้อยู่เดี๋ยวเราเปิดให้ดู ถึงยังไม่ได้แกะแต่ว่ามันเปิดได้นะคะเอาเอาเอา เน่ๆเปิดให้ดูว่าข้างล่างนะคะมีอะไรบ้างเขาใช้งานหรือยังนี่เห็นไหมพลาสติกด้านบนยังไม่แกะแล้วข้างล่างมันจะไปใช้งานได้ยังไงนะคะทุกอย่างยังอยู่ในซีลพลาสติกหมดนะคะแล้วก็พวกรอยอาร์คตรงนี้นะคะอยู่ครบสวยๆเนี่ยลูกค้าอันนี้นะคะเห็นไหม ตามขอบด้านข้างนะคะ ใครที่สนใจหรือว่าดูรถไม่เป็นนะคะอยากได้เทคนิคการดูรถสามารถติดตามเน่ๆได้เลยเพราะว่าเราไม่ได้แค่มาลงขายนะคะหรือว่ารีวิวรถแต่เราสอนวิธีการดูรถให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากมาดูรถด้วยตัวเองแต่ว่าดูไม่เป็นนะ มาห้องเครื่องกันหน่อยค่ะ มาใกล้ๆเลยสำหรับห้องเครื่องนี่เป็นอะไรที่ต้องดูให้อย่างดีๆนะคานหน้านะคะต้องเดิมๆนะคะไม่บิดไม่โค้งไม่งอสีต้องเป็นสีเดียวกันนะคะแล้วก็นี่ค่ะรอยอาร์คนะ ต้องเดิมๆนะคะเอ่อสติกเกอร์มอกยังอยู่นะคะห้องเครื่องต้องแห้งๆไม่มีการไหลการเยิ้มฝากระโปรงค่ะต้องเดิมๆนะคะพวกรอยอาร์ครอยมาร์คเห็นไหมมันก็ยังมีอยู่นะคะแต่คันนี้มันมีฝุ่นหน่อยเนาะเดี๋ยวน้องต้องเช็ดนิดนึงถึงจะมองเห็นนะคะแล้วก็สติกเกอร์เดิมจากโรงงานค่ะอยู่ครบ มีร่องรอยการใช้งานมาให้เรามั่นใจนะคะว่าคันนี้เขาเปิดดูเปิดเช็คห้องเครื่องบ้างไม่ได้ปล่อยทิ้งร้างนะคะหรือว่าขาดการดูแลเพราะฉะนั้นใครอยากได้คันนี้รีบทักรีบโทรเข้ามาดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า เฉพาะหนึ่งท่านแรกที่โทรเข้ามาหรือว่าทักเข้ามานะคะวันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนค่ะคิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่จ้าสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายนะคะสวัสดีจ้า